สิบ่อยากให้มันผ่านนะ <laughs> เลยต้องเพิ่มคันตัวเดียวแล้วมันเสียว
มันเด่นโพดติ
<laughs> เออมันเด่นโพดเดี๋ยวเขาจะอยู่ยาก ว่าหันเนี่ยไปยุคคุณเขาจะว่าเอาเลขก็เอาปล่อยอยู่09
เลขฟันเอาบ่
เลขก็เรียกว่า099เห็นไหมฝัน
เลขฟันมาครับนี่
ทั้งฝันทั้งล็อกเพราะว่ามัน
ทั้งฟันทั้งล็อก
คำนวณได้09กับ98ล่างนะ ปล่อยไปแต่วันที่23เราบอกเขาจะไปซื้อเบิร์ดบ้านละ ให้ไปซื้อ09วิ่งซื้อบ่ได้ก็วิ่ง0กับ9รถเนาะ
ครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับ
มักละงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาเนาะ
ถือกันเบิดบ้านเนาะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC เนาะค่ะทางช่อง YouTube นะคะ มลทกาญพารวยนะคะ แล้วก็ทางเพจ Facebook มลทกาญคนเดิมนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้เนาะค่ะแอดนะคะเดินทางมาที่วัดจุมศรีพัฒนารามนะคะ มาตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะค่ะอยู่ที่วัดจุมศรีพัฒนารามนะคะ เดี๋ยวเข้ามาไปเนาะค่ะไป เบิ่งไปฟังนะคะ โค้งสุดท้ายหลวงพี่แขกนะคะ ว่าหลวงพี่เพิ่นจะมีแนวทางตัวเลขตัวใดแล้วก็จะมั่นใจตัวใดให้นะคะ
นี่คือเก่าหมดเลยพี่
เน้นอยู่คือเก่า แต่ว่า23มันสอนมันอยู่ดอก จุดมากที่23 17 12เป็นตัวก็ตัวกี่ตัวเนาะ517 517 712จดไปเลยเด้อย่อม อันบน51 517ตัวเด่น517 ตัวเด่น
ตัวเลขยังเป็นตัวเก่าอยู่บ่อาจารย์บ่มีเปลี่ยนบ่ครับ
กะมันมีเพิ่ม แต่ว่าตัวเด่นมันก็517คือเก่านั่นแหละจิ517ตัวเก่า517 712เลข3 ตัว
มี 712เนาะ
517 712
712กับ912ตัวรองมันดอก มันมีเลข3สุด
917 712 912
เลข3ตัว
912เป็นตัวรอง
912 712ตัวรอง สองตัวนี่เท่ากับ17นี่ละตัวเก่ามันนี่ละ17 2ตัว17
2ตัว17
17 12
17 12
นี่ 1712
มันสิซ้อนมีตัวนึงที่23เป็นไปได้คือกัน เพราะว่ามันคำนวณมา23เพิ่ม 3 23กับ02มี4คู่ ข้างเทิง4คู่
ทั้งบนแม่นบ่หลวงพี่
แม่นบนอันนี้บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะโยม
มีตัวใดนะก็บนหลวงพี่
บนนี่มี517 712 912
บน
บน
517 712
สองตัวบน สองตัวบนมี
สองตัวบน
517
มี17 17 12
1712
แล้วก็23 23 02ที่เด่นก็คือเด่น17นี่แหละ บน กับ12 17แน่ 12
สามตัวเลยครับ712มาเด่น
ไอ้3ตัวหา17
17เด่น
หา17
02ซึ่งนี่เป็นตัวร่องมัดบ่หลวงพี่
แม่นมิเด่นอยู่แค่12 17
12 17เป็นตัวเด่น
วิ่งนี่เฮาวิ่ง มัก1กับ2เนาะ เอาวิ่ง1กับ2แล้วเนาะบนวิ่ง1และ2แต่ว่า2นี่เด่นอยู่ดอก
ตอนต้องงวดหลวงพี่ให้วิ่ง1 กับ7 เนาะ
บนวิ่งหนึ่งกับสอง
แม่น มันมีโอกาสไปซ้ำกัน1 2 7
อืม
ก็เลยมาเน้นสอง
เอา
วิ่งหนีคือหลาย
เน้น2เน้น2ไปเลย เน้น2 2กับ1นี่นะ วิ่ง2กับ1เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว2กับ1
ขีดเส้นใต้ที่12กับ17
ข้างล่าง มักเก่า2 2เก่าที่บ้าน <laughs> ข้างล่าง
ข้างล่างตัวใดขอค่ะอาจารย์
9229นี่มันคือจังช่วงงามกว่าหมู่
9229
เมื่อวานเนี่ยแหละมันออกไปแล้วหวยลาวเนี่ยแหละ
ล่าง 9229
ออกปนกัน
<laughs> โอ้ยบ่ออกซ้ำ เห็นแล้วมัน2เก่าออกลาว ล่าง แล้วก็สิมีตัวร่องมัน
ตัวรอง
ตัวร่องก็สิมี02
ล่างบ่หลวงพี่
ล่าง 02
ตัวรอง 02
ล่าง
02 12
12
25 19 ซึมร่อง ตัวเด่นเนี่ย9229เลยล่ะ
25 19
ตัวเด่นเปลี่ยนให้เป็น2992วิ่ง9กับ2 29เด่น2 2ในเด่นบทล่างนะโยมเด้อ2ในเด่นบทล่างหมด
สองนี่เด่นบนล่างนี่
มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ล่างเนี่ยมี25 29 02 28อันเก่า
อันเก้า28
เดี๋ยวมีตัวใดเพิ่มอีกไหมพี่
นี่ มี19 25 12 19นะ19เพิ่ม19เนาะแม่นเพิ่ม19
อ๋อ19 เลย กับสอง
25 25ก็มีแล้ว
ปัญหามีแล้วครับ
02 12 92
โอ้ 12
12 12อีกตัวหนึง
ครบ
ครบ สิบ่ให้อยากให้มันผ่านนะ <laughs> เลยต้องเพิ่มคันตัวเดียวแล้วมันเสียว
มันเด่นโพดจริง
<laughs> มันเด่นโพดเดี๋ยวเขาจะอยู่ยาก ว่าหันเนี่ยไปยุคคุณเขาจะว่าเอาเลขก็เอาปล่อยอยู่09
เลขฟันเอาบ่
เลขก็เรียกว่า099เห็นไหมฝัน
เลขฟันมาครับเนี่ย
ทั้งฝันทั้งล็อกเพราะว่ามัน
ทั้งฟันทั้งล็อก
คำนวณได้09กับ98ล่างนะ ปล่อยไปแต่วันที่23เราบอกเขาจะไปซื้อเบิดบ้านละ ให้ไปซื้อ09วิ่งซื้อบ่ได้ก็วิ่ง0กับ9รถเนาะ
ครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับ
มักละงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาเนาะ
คือกันเบิดบ้านเนาะ
แต่ว่างวดนี้เด่นเด่น
งวดนี้ได้บัน
งวดนี้เด่นๆมีข้างบนที่17
17แล้วก็ 12
เด่น 17 บน
12 17 12เนี่ยล่ะ
ข้างล่างเด่นที่ 19
ข้างล่างเด่น 29 29 92เนี่ยล่ะ
ล่างเด่น 29
2992ตัวเด่น
วิ่งกับวิ่ง2และ9 2นี่เด่นทั้งบนทั้งล่าง
สองเด่นบนล่างไปเลย
เด่นบนล่าง มีลาวพัฒนาผมเลยแต่ลาวพัฒนามืออื่นนี่ง่ายอยู่ เฮ็ดแล้ว
เดี๋ยวเด้อหลวงพี่
เดี๋ยวค่อยเอาอีก
จ้า
ครับเอาคนละชุดเลยครับ
คลิปนึง เอาหัวใหญ่กันหัวใหญ่ที่มีสำหรับ ลาวพัฒนานี่
มันไปลงตัวนี้ได้เบิดก่อน
เอาไว้จากไหน
52 กับ29ถืออยู่
เราสิมาเอาเหล้าพัฒนาน้ำเหล้า
ลาวมี จังสี่โดดอันนี้สองตัวคือลาวก็ได้ บ่ต้องกลับมันหรอกตรงเลย วิ่ง ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมด2 ขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ